อุ้ยพ่นน้ำแล้วอ่ะ
ชมกันนะครับผม ก็ขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่รับชมอยู่ทางด้านล่างนะครับในขณะนี้นะครับทางจิ๋มของเราลงน้ำแล้วนะครับ
สวัสดีพ่นน้ำอุ้ยลงแล้วลงแล้ว เห็นไหมเห็นไหม อ้าว
ก็ขอให้นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับนั่งในการรับชมนะครับจะไม่ยืนในการรับชมนะครับในมุมมองด้าน
ตกไปแล้ ว
อย่าพ่นน้ำนะเว้ย
ล่างนะครับ แต่ว่ามุมมองด้านบนนะครับต้องยืนนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะแน่นแล้วนะครับสำหรับหน้าขอบรั้วนะครับไม่เป็นไรครับ
<laughs> อุ้ยโชว์ ไหมดำเก่งไหม ดำน้ำเก่งไหม ว้า อยู่จุดนี้ด้วย
ถ้าท่านยังไม่มีพื้นที่ท่านก็นั่งที่เก้าอี้ก่อนนะครับเพราะว่า
อุ้ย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 
ยังมีชุดที่สามนะครับผมเพราะว่าเราจะให้ลงด้านล่างเนี่ย
อ
สามชุดด้วยกันนะครับผม
ืม
ชุดละประมาณหกนาทีนะครับผม
ดำไปแล้วดำไปแล้
ตรงนี้ขอแจ้งนักท่องเที่ยวที่อยู่ทางด้านบนได้รับทราบนะครับ
ว ถ้ามีถ้ามีดูข้างล่างเขาก็จะลอยอยู่ในน้ำมาลูก
บางท่านอาจจะเดินขึ้นมา และสงสัยนะครับในการรับชมผ่านกระจกอยู่บริเวณไหนครับ
ไปแล้วน่ะเห็นไหม ไปแล้วนู่นน่ะ
อยู่บริเวณเคาน์เตอร์ของเราเนี่ยแหละครับเป็นทางลงนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ทางด้านล่างแน่นแล้วนะครับ เราจึงต้องให้นักท่องเที่ยวนะครับลง
มองไม่เห็นแล้วว่ายกลับมาแล้วว่ายกลับมายัง
เอ้ยดีๆโลกลงน้ำ
ไปรับชมเป็นชุดนะ
ลง
จบเลยนะ
ครับผม
แล้ว กลับมายังกลับมายังโอ้ยยังไม่กลับ
ทางด้านบนก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ
นู่นนู่นนู่นโอ้ยกินกินเนาะ
ตอนนี้นะครับตรงขอบรั้วนะครับนักท่องเที่ยวก็กำลัง สนุกสนานกันในการรับชมนะครับผมื
อ ม
รวมทั้งในส่วนของด้านล่างด้วยนะครับ ในการรับชมผ่านกระจกนะครับเราก็จะได้เห็น
มาแล้วมาแล้ว
อิริยาบถต่างๆของพังจิ๋มนะครับ
เฮ้ยไปไหนนู่นน่ะ
ที่อยู่ในสระน้ำนะครับที่มีความลึกนะครับประมาณสี่เมตรนะครับมีความยาวอยู่ที่
โอ้ลึกตั้งสี่เมตรแน่มี่
ยี่สิบเมตรนะครับเป็นพื้นที่ที่ให้พังจิ๋ม
อืม
อ่าเห็นยัง
นะครับ ว่ายน้ำให้นักท่องเที่ยวนะครับทั้งสองมุมมองได้รับชมนะครับ พูดถึงพังจิ๋มแล้วนะครับก็เป็นช้างเพศเมียปัจจุบันนี้ก็อายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ ให้ลูกมาแล้วสองเชือกด้วยกันนะครับผม
<laughs> ไม่มาไม่มาเรียกมาควานเรียกมา
แล้วก
คังจี
็ เป็นช้างแฝดนะครับคู่แรกของประเทศไทยด้วยนะครับ นักท่องเที่ยวบางท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อนะครับก็คือช้างแฝดจุ๋ม
น้ำน้ำเข้าหู
<laughs>
จิ๋มนะครับผม
เขาว่ายน้ำสบายมากเลยเนาะ
แต่ว่าในตอนนี้นะครับจุ๋มนะครับได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับผม
อ๋อจิ๋มกับจุ๋ม
ก็เหลือแต่พังจิ๋มนะครับ ที่เรากำลังเห็นในการว่ายน้ำนะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมี่มาแล้วมาแล้วมาหามี่แล้วลูก
ให้นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับได้รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ
มาหามี่แล้วนี่นี่นี่หันมาทางนี้ลูกมาแล้วมาแล้ว
พูดถึงช้างแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นสัตว์บกที่มีขนาดใหญ่เป็นลำดับหนึ่งนะครับ
เอ้ย
ในหนึ่งวันนี้กินอาหารได้เพียง
อืม มาแล้วมาแล้ว
ว่าไงพี่
สิบแปดชั่วโมงนะครับพักผ่อนเพียง
มาแล้ว
กล้าไป
แค่หกชั่วโมงนะครับเป็นสัตว์ที่ตั้งท้องนาน
นี่นี่นี่
อืมนี่มี่มาแล้วนี่นี่นี่
สิบเก้าถึงยี่สิบสองเดือนนะครับ
ว้าม
ออกลูกก็ครั้งละหนึ่งตัวนะครับผม
กินกล้วยเก่งเหมือนมี่เลยเนี่ย
ตามธรรมชาติแล้วนะครับ แล้วก็ช้างก็จะมีควานด้วยกันทั้งหมดหก
นี่นี่จับงี้ได้ด้วยถึงด้วยถึงเอะไปเร็วดำไปเร็ว
ชุด๊นะครับ ชุดหนึ่งก็จะมีอายุได้ประมาณสิบ
เออ
ปีนะครับ
ตา
ช้างก็เป็นสัตว์ที่มีอายุยืนนะครับอย่างต่ำๆก็หกสิบ
ช้างตัวใหญ่แต่ตาตัวเล็กไหมตาเล็กนิดเดียวนะ
ปีนะครับผม ที่สามารถที่จะ
อ่าเดี๋ยวดูอีกรอบนึงก็เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นแล้วลูก
อยู่ได้นะครับผม แล้วก็อาหารนะครับ
อืม
อาหาร
เออเดี๋ยวเขาแสดงเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวเออเอออ่ะดูดูให้จบก่อนให้จะ
เขาก็จะกินพวกหญ้านะครับพวกใบไม้นะครับแล้วก็พืชชนิดหัวต่างๆนะครับ
ให้ช้างขึ้นข้างบนก่อน
เป็นอาหารของเขานะครับผม
ไปไหว้กับช้างไหมไปไหว้กับช้างไหม ไปไหม ไปเลยไหมไปเลยไหม <laughs>
ส่วนทางด้านบนนะครับ ตอนนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ